พยัญชนะวันนี้ค่ะเป็นพยัญชนะที่ค่อนข้างพิเศษนะคะเป็นพยัญชนะสองตัวสุดท้ายแล้วเราเรียกพยัญชนะนี้ว่ากึ่งพยัญชนะกึ่งสระเนื่องจากสองตัวนี้นะคะ จะมีเสียงที่คล้ายกันกับสระนั่นเองสองตัวนี้ก็คือตัว e u หน้าตาไม่เหมือนกันกับสระใช่ไหมคะแต่เสียงจะเหมือนกับสระ e u e e e u u u เราลองมาผสมกับสระ e และสระ u e e u u เราจะลองนำตัว e ตัวนี้ค่ะมาผสมกับสระ u ออกเสียงว่า u u u เราลองดูกับพยัญชนะสามตัวนี้ค่ะ G Ch C G ช ช ทุกท่านสังเกตเห็นอะไรไหมคะในตัวของสระ u ถ้าทุกท่านสังเกตดูนะคะสระ u ตัวเดิมเนี่ยจะมีจุดสองจุดอยู่ข้างบนใช่ไหมคะจุดสองจุดเป็นเปรียบเสมือนดวงตา แต่ถ้าหากว่าเจ้าตัว u ได้ผสมกับพยัญชนะ G Ch C E สี่ตัวนี้นะคะ G Ch C E เมื่อเราใส่วรรณยุกต์ เราจำเป็นที่จะต้องตัดจุดทิ้งไป หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ดังนั้นถ้าทุกท่านเห็นตัว G กับตัวนี้นะคะไม่ใช่ตัว U ใช่ไหมคะเพราะตัว U หน้าตาเป็นแบบนี้ ตัว U หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะแต่ถ้าเป็นสี่ตัวนี้เราต้องจัด จุดทิ้งไป นะคะเราจะออกเป็นเสียง U G ช ช U เก่งมากค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะคะ อ่าตัวนี้นะคะจะออกเป็น จู ชู ซู จู ชู ช ชู รู เราลองมาดูตัวนี้ ลและ เน ในตัวลและเน นะคะหากอยู่คู่กับสระยู จะยังคงจุดสองจุดนี้เอาไว้ ถ้าเราใส่วรรณยุกต์จุดสองจุดก็ยังอยู่ค่ะ G T C E ตัดจุดทิ้ง ออกเสียง U นะคะไม่ใช่เสียง U แต่ถ้าเป็นพยัญชนะตัวอื่นเช่นเล เน ไม่ต้องตัดจุดทิ้ง